สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าสัตว์เลื้อยคลานที่สุดแสนจะแปลกประหลาด ซึ่งจะเป็นสัตว์ชนิดไหนกันบ้าง ลองไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 Red Eye Crocodile Skink หรือที่รู้จักกันในชื่อ กิ้งก่าจระเข้ จิ้งเหลนจระเข้หรือว่า Red Eye Skink นะคะ เจ้าสัตว์รูปร่างหน้าตาคล้ายกิ้งก่าตัวนี้จริงๆแล้วมันคือจิ้งเหลน ซึ่งจิ้งเหลนโดยทั่วไปแล้วนะคะ จะออกลื่นๆ ตัวยาวๆ ผิวมันๆ แต่ลักษณะของ Red Eye Skink จะต่างออกไป คือมีหนามแหลมทั่วทั้งลำตัว มีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงสีดำ แถมยังออกลูกเป็นไข่อีกด้วยล่ะค่ะ ขนาดโตเต็มที่มีความยาวเพียง 7-10 นิ้ว มีอายุประมาณ 10-15 ปี อาหารหลักของพวกมันก็คือจิ้งหรีด ทาก ลูกกบ หนอน ตั๊กแตน หรือว่าไส้เดือน ซึ่งในปัจจุบันนะคะ นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 9 Thorny Devil, Thorny Dragon นะคะ มังกรมีหนามหรือว่าหนามปีศาจ จัดเป็นกิ้งก่าทะเลทรายสายพันธุ์หนึ่งของออสเตรเลีย ซึ่งชาวพื้นเมืองบางคนจะเรียกมันว่า Mountain Devil ซึ่งมันเป็นกิ้งก่าที่มีเกล็ดแหลมคมเหมือนมังกร มีไว้สำหรับป้องกันตัวจากสัตว์นักล่าต่างๆทุกรูปแบบ แถมยังเป็นกิ้งก่าที่มีอายุยืนยาวมากๆอีกด้วยล่ะค่ะ เพราะพวกมันนั้นสามารถมีอายุยาวนานได้ถึง 20 ปีเลยทีเดียว อันดับที่ 8 Gila Monster ซึ่งเป็นกิ้งก่าที่พบได้ในทะเลทรายของสหรัฐอเมริกา ตัวมันจะมีสีดำสลับกับลายสีชมพู ซึ่งดูน่ารักน่าชังซะเหลือเกินนะคะ มันเป็นสัตว์ที่เชื่องช้า อุ้ยอ้าย และชอบอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้หรือว่าโพรงดิน อาหารของมันก็คือหนู นกตัวเล็กๆ ที่ทำรังอยู่บนดิน รวมไปถึงไข่ของนก แต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะมีพิษนะคะ แต่พิษของมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตของมนุษย์แต่อย่างใด ซึ่งในปัจจุบันนะคะ มันกลายเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์นั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ 7 Horned Lizard กิ้งก่าน้ำหรือว่ากิ้งก่าเขา จัดได้ว่าเป็นกิ้งก่าหน้าตาแปลกเอามากๆเลยนะคะ ร่างกายของมันเต็มไปด้วยน้ำปุ่มๆ แถมบนหัวของมันก็ยังมีเขาอีกด้วยล่ะค่ะ ลำตัวของมันจะออกอ้วนๆกลมๆ น่ารักน่าชังไม่น้อยเลยทีเดียว พบได้ตามแถบในทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 14 ชนิด ความสามารถพิเศษของมันนะคะ ก็คือหากว่ามันถูกล่า กิ้งก่าเขาบางชนิด จะฉีดเลือดจากบริเวณมุมของดวงตา ใส่ไปยังผู้ล่าเพื่อให้ตกใจกลัว และหนีไปในที่สุดนะคะ ซึ่งรสชาติเลือดที่มันพ่นออกมาเนี่ยนะคะ จัดได้ว่ายอดแย่จนศัตรูเนี่ยต้องเพ่นหนีเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 6 Flying Gecko หรือว่าตุ๊กแกบิน จัดได้ว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานในวงตุ๊กแกและก็จิ้งจก ซึ่งคล้ายกับจิ้งจกบ้านนะคะ แต่มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย จุดเด่นของพวกมันก็คือมีแผ่นหนังระหว่างนิ้วเท้า และแผ่นหนังด้านหน้าของลำตัว ซึ่งใช้สำหรับในการร่อนจากต้นไม้หนึ่งไปยังอีกต้นไม้หนึ่ง ที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า ตุ๊กแกบินอาศัยอยู่ในป่าดิบและบริเวณที่มนุษย์อยู่อาศัย พบตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของไทยไปจนถึงอินโดนีเซีย แต่ก็มีรายงานว่าพบตุ๊กแกบินนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในภาคเหนือของไทยเราอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 5 Jackson Chameleon หรือกิ้งก่าคาเมเลียนแจ็คสัน กิ้งก่าคาเมเลียนแจ็คสันหรือว่ากิ้งก่าคาเมเลียนสามเขานะคะ เป็นกิ้งก่าคาเมเลียนชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเด่นนั่นก็คือมีสันหลังแข็งคล้ายเขาสามเขาอยู่บริเวณด้านหน้าของส่วนหัว ยกเว้นในเพศเมียจะไม่มีเขา หรือมีแต่เฉพาะส่วนจมูกเท่านั้น ผิวหนังจะหยาบและขรุขระ มันสามารถเปลี่ยนสีให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างชำนาญ เจ้ากิ้งก่าชนิดนี้กระจายพันธุ์แถบเคนยาและแทนซาเนียในแอฟริกาตะวันออก นับเป็นกิ้งก่าแคมเมเลียนที่พบได้ไม่ง่ายนักในธรรมชาติ และได้ถูกนำเข้าไปในฮาวาย เพื่อเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 4 Leaf Tail Gecko ตุ๊กแกหางใบไม้หรือว่าตุ๊กแกหางแบน เป็นตุ๊กแกที่มีลักษณะเด่น นั่นก็คือมีร่างกายที่บิดงอและก็แบนราบทำให้มีลักษณะกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะส่วนหางที่แบนราบ และมีลักษณะคล้ายกับใบไม้ จึงเป็นสัตว์ที่สามารถแฝงตัวตามธรรมชาติได้เป็นอย่างดี มันเป็นสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืน และสามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่ามนุษย์ถึง 350 เท่า จัดได้ว่าเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่พบได้บนเกาะมาดากัสการ์ที่เดียวเท่านั้นเองค่ะ อันดับที่ 3 Brookesia Brookesia นั้นเป็นกิ้งก่าคาเมเลียนสกุลที่เล็กที่สุด มีความยาวเฉลี่ยเพียง 2.5 ถึง 5.5 เซนติเมตรเท่านั้น และมีลำตัวเป็นสีน้ำตาลเข้ม เพื่อที่จะพรางตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่อาศัย พวกมันจึงมีสีหม่นไม่สดใสเหมือนกิ้งก่าคาเมเลียนสกุลอื่นๆ และปลายหางนะคะสามารถที่จะม้วนงอได้ เพื่อใช้สำหรับป่ายปีนตามพุ่มไม้หรือว่าตามพื้นดินเท่านั้น เนื่องจากว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่หากินบนพื้นดิน จึงไม่สามารถที่จะปีนต้นไม้ได้ ซึ่งโดยปกตินะคะจะหลบซ่อนอยู่ใต้กองใบไม้ที่ทับถมกันอยู่บนพื้นดินนั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ 2 Frill Neck Lizard หรือกิ้งก่าแผงคอ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่าชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งสีของลำตัวนั้นเป็นสีน้ำตาลเขียว มีจุดเด่นก็คือมีแผงคอที่สามารถแผ่ออกได้กว้าง ครอบหัวของมันเวลาที่มันตกใจ หรือว่าเพื่อขู่ให้กับศัตรูนั้นกลัว อีกทั้งยังสามารถวิ่งได้ด้วยขาหลังเพียงสองขาด้วยความเร็วนะคะ เมื่อต้องการที่จะหนีศัตรู พบกระจายพันธุ์อยู่ในทะเลทรายทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย ปาปัวนิวกินี กิ้งก่าแผงคอนะคะใช้ชีวิตกว่า90%อยู่บนต้นไม้ แต่จะหาอาหารซึ่งเป็นแมลงบนพื้นดินกินเท่านั้น โดยสามารถมองเห็นอาหารจากบนต้นไม้ได้ไกลถึง 3 เมตรเลยทีเดียว อันดับที่ 1 Armadillo Lizard หรือว่ากิ้งก่ามังกร มันเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นและเป็นสัตว์คุ้มครองของแอฟริกาใต้ มีเกล็ดแข็งหุ้มลำตัว ลักษณะพฤติกรรมการป้องกันตัวของมันนะคะ มันจะงับปลายหางเอาไว้ในปาก ทำตัวให้เป็นวงกลม ซึ่งเป็นพฤติกรรมคล้ายๆกับตัวนิ่ม ที่มีผิวหนังแข็งหุ้มลำตัวของอเมริกานั่นเองล่ะค่ะ พวกมันนะคะมีขนาดวัดจากหัวถึงโคนหางประมาณ 6.5 ถึง 8.5 นิ้ว มีช่วงอายุอยู่ประมาณ 20-30 ปี และจะผสมพันธุ์ทุกๆ 2-3 ปี ซึ่งดูๆไปแล้วนะคะ ก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เหมือนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แหม เห็นหน้าตาของพวกมันแต่ละตัวนะคะ นึกว่าไดโนเสาร์หลงยุคมาเลยทีเดียว เพียงแต่ขนาดของพวกมันนั้นเล็กกว่าไดโนเสาร์หลายล้านเท่าตัวเท่านั้นเอง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ